สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แหม่มจะมาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆเนาะ เอ่อ เรามาดูซิว่า สำหรับเพื่อนๆนะคะที่มีพลังงานที่ยังเจ็บปวดอยู่ด้วยเนาะก็จะบอกว่าแล้วก็เหมือนกับว่าบางทีอ่ะเราปล่อยให้คนอื่นนะคะเขามาตัดสินเราอ่ะ แล้วเราก็ เหมือนฟังเขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็เลยแหม่มก็เลยจะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวมาอ่านไพ่ให้เพื่อนๆในเรื่องว่าอย่าปล่อยให้คนที่ไม่รักเรานะมาตัดสินเราและเราก็อย่าไปเชื่อเขาด้วยอะนะคะคือถ้าเกิดเขาไม่รักเราอ่ะยังไงอ่ะเขาก็คงจะ พูดให้ร้ายเราอยู่แล้วอะค่ะจะให้ดีเราให้ดีกับเราเนี่ยมันมันคงจะยากอะนะคะหรือ มาดูซิว่าเราจะปรับจิตปรับใจยังไงสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะต่อว่าเราทำร้ายจิตใจเราในความสัมพันธ์ที่มันไม่งดงามอย่างเงี้ยค่ะจบกันออกไปแต่โทษเราอย่างเดียวแล้วเราก็ยังเฝ้าโทษตัวเองอยู่อีกอย่างเงี้ยค่ะอ่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่า ตัวตนของเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นอย่างไร The World นะคะเพื่อนๆมาพลังงานรักตัวเองมากเลยเนาะ เก้าเหรียญมีแนวโน้มเป็นโสดเลยนะคะเก้าเหรียญ The Emperor หนักแน่นนะคะอ่าบางพลังงานหนักแน่นแล้วนะคะ เก้าถ้วย แล้วก็หนึ่งเหรียญอ๋อ เพื่อนๆคะต้องบอกว่า พลังงานของเพื่อนๆน่ะ ณตอนนี้ ก็ต้องบอกว่าหนักแน่น อืมแต่ว่าแค่มีบางพลังงานค่ะที่ยังเหงาเหงา เศร้าๆอยู่เก้าเหรียญเนาะ มีเหงาเหงาเศร้าๆแล้วก็นิ่งๆนะคะมีความนิ่งๆอยู่แต่ในบางพลังงานเนี่ยแบบ เติบโตได้ดีแล้วนะ เนี่ยค่ะเห็นคุณค่าของตัวเองเป็นหนึ่งเหรียญ เห็นคุณค่าของตัวเอง เห็นพลังงานที่ดีของตัวเอง นะคะคือมีความสุข กับตัวเองได้ในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าสำหรับคนโสดเนี่ยบางทีเหมือนกับ ยังรู้สึกเข็ดอยู่อะ ยังรู้สึกเข็ดยังรู้สึกว่า เพราะว่า ดูเหมือนกับว่าถ้าโสดก็ก็มีแนวโน้มว่าโสดมานานแล้วอะค่ะคือโสดมานานแล้วจน มีถ้ามีใครเข้ามา ก็มีความรู้สึกว่ากั้นตัวเองเหมือนกันนะคะมีกำแพงกับตัวเองเหมือนกันเนี่ยมีโลกส่วนตัวของตัวเองแบบสูงมากก็คือว่าปกป้องตัวเองพอสมควรเพราะว่า เหมือนที่ผ่านมาอาจจะเจอ พลังงานลบ ที่เข้ามาบั่นทอนจิตใจนะคะจนทำให้รู้สึกว่า กลัว กลัวกับการที่ จะก้าวไป จะไม่กล้าที่จะคบใครอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ คือกลัวความ จะมาแบบไม่จริงใจเจ้าชู้ และและกลัวในที่นี้บางทีกลัวด้วยว่าจากคำที่เขาเคยพูดเคยตำหนิเคยว่า กลัวว่าเราจะโดนแบบนั้นอีกอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยมันมีความกลัวลึกๆอยู่อะค่ะเพื่อนๆในใจเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะบอกอะไรต่อสเตนเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆปิดกั้นตัวเองแบบหนักมาก นะคะเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเคยแบบให้แล้วมันไม่เท่าเทียม นะคะ เนี่ย เป็นเก้าดาบเพราะว่าเจ็บมาหนัก เจ็บมาเยอะ เจ็บถึงขั้นว่าเหมือน คือจังหวะที่เพื่อนๆเคยเจ็บปวดอะ เหมือนกับว่าเพื่อนๆเหมือนถูกพันธนาการอะถูกมัดมือเหมือนถูก ลังไว้อะค่ะลังไว้ปิดหูปิดตาอะไรทุกอย่างคือโดยเฉพาะเพื่อนๆเจ็บปวดกับคำพูด นะคะเพราะว่าเก้าดาบเลยอะดาบสื่อสารถึง ดาบคือไพ่ของการสื่อสารก็คือการคำพูดการเจรจา ข้อความอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในเรื่องของดาบเนาะก็คือว่า แล้วเป็นเก้าดาบอะเพื่อนๆ ก็คือว่าโดนมาหนักโดนเขา ต่อว่าให้ร้ายทำร้าย เจ็บปวดมาหนักมาก จนรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับเรา นะคะมันไม่ยุติธรรมกับเราเพื่อนๆเลยกลายเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างจะแบบเข้มแข็งมากอะ คือ ไม่ยอม ที่จะ รักใครง่ายๆนะคะเนี่ยโอ้โหมาต่อด้วยหนึ่งดาบ มันคือเหมือนกับว่าจบแล้วจบเลยคำพูดมันสร้างความเจ็บปวดให้กับเพื่อนๆจริงๆนะคะคำพูดมันทำร้ายมากเนาะ เอ่อ เพื่อนๆมองว่าคำพูด ถ้าเกิดนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าในใจของเพื่อนๆตอนนี้ ยัง ที่เพื่อนๆปิดกั้นตัวเองอ่ะไม่ยอมเปิดใจอ่ะ ไม่ยอมเปิดใจให้ใครคนใหม่เข้ามาด้วย เพราะเหตุผลคือเพื่อนๆกลัว คำพูดที่เจ็บปวด กลัวว่าจะไปเป็นเหมือนเดิมอีกกลัวถูกทำร้ายแบบเดิมอีก นี่คือถ้าเกิดเพื่อนๆติดพลังงานนี้อยู่ในความคิดของเพื่อนๆในจิตของเพื่อนๆในจิตใต้สำนึกหรืออะไรเงี้ยของเพื่อนๆอ่ะที่เพราะว่ามันโดนมาเยอะอะนะคะ เพื่อนๆต้องพยายามปลดปล่อย พลังงานนี้ออกไปค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ยอมปลดปล่อยอ่ะ เพื่อนๆเหมือนกับว่าปิดกั้นกัน ให้โอกาสตัวเองนะบางครั้งอ่ะ เหมือนเพื่อนๆปิดกั้นนะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบอกว่า ใจของเพื่อนๆอ่ะไม่คิดที่จะมีใครแล้ว อ่าชอบ ชอบชีวิตการอยู่เป็นโสด อยู่แล้วมันมีความสุขดีอันนั้นไม่ว่ากันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอยู่เลย เพราะว่าถ้าเพื่อนๆอยู่ในสถานะนั้นน่ะเพื่อนๆอยู่ได้ดีด้วยมีความสุขค่ะคืออยู่ได้แต่สำหรับบางพลังงาน ที่ก็ยังต้องการความรักอยู่นะต้องการความสัมพันธ์ที่ดี ก็เป็นคนคนหนึ่งที่อยากมีคู่ที่เป็นที่ support กันที่งดงามต่อกัน แต่มันถูก ปิดกั้น อยู่ในใจ เหมือนกับว่ามีใครในหัวของเราเนี่ยค่ะคือบอกพอพอเวลามีใครเข้ามาในชีวิตก็จะมีเสียงหนึ่งที่เข้ามาบอกว่า ไม่นะเดี๋ยวก็เจอแบบเดิมอีกเดี๋ยวก็จะกลับไปเจ็บอีกเดี๋ยวเขาก็ให้ร้ายเธออีกเดี๋ยวเขาก็ต่อว่าเธออีกเดี๋ยวเขาก็ว่าเธอไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อีก เนี่ยแล้วเขาก็จะทำร้ายเธออีก เนี่ยค่ะเพื่อนๆคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ปลดปล่อยพลังงานแบบนี้ออกไปอ่ะ เพื่อนๆรู้ไหมว่า เพื่อนๆไม่รู้ตัวใช่ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ยอมปล่อยออกไปอ่ะมันคือการดึงกลับเข้ามาค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่จะมีใครเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆน่ะ เพื่อนๆจะมีความคิดแบบเนี้ยผุดขึ้นมาทันที และมันก็เลยปิดกั้น นั่นหมายความว่า เพื่อนๆไม่ได้จบไปกับอดีตนะคะ คนคนนั้นเดินออกจากความสัมพันธ์ของเพื่อนเพื่อนไปนานมากแล้ว หรือจะออกไปกี่มากน้อยกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่ เพื่อนๆก็ตัดจบเขาได้แล้วด้วยนะ แต่ใจเพื่อนๆน่ะไม่จบกับคำพูด ไม่จบกับความรู้สึกที่เจ็บอยู่กับเรื่องของคำพูดของเขา มาบั่นทอนมาทำร้าย นะคะ ซึ่ง คำพูดนั้นน่ะ มันจบออกไปแล้ว เขาให้ร้ายเราอ่ะเขาก็อาจจะเป็นเหมือนดาบหนึ่งเล่มใช่ไหมคะที่มาปัก ที่ ใจเรา แต่เราอ่ะทุกครั้งเอากลับมาคิดเหมือนดาบเก้าดาบเนี่ยค่ะ ที่ยังทิ่มทิ่มทิ่มตัวเองอยู่ คิดทีไรก็เป็นทุกข์คิดทีไรก็เป็นทุกข์คิดทีไรก็เป็นทุกข์วนอยู่อย่างนี้ละค่ะไม่กล้าเปิดใจให้ใครสักทีเพราะกลัว เพราะกลัวกลัวความสัมพันธ์ใหม่ นะคะ เพราะว่าถ้าดูแล้วอะที่ผ่านมาก็เหมือนเพื่อนๆน่ะมีคนเข้ามานะ แล้วรู้สึกดีประเดี๋ยวเดียว เพื่อนๆก็บอกว่า ปิดเหมือนกับปิดกั้นตัวเองบางบางทีเขาก็งงนะคะ ว่าเพื่อนๆก็เลือกที่จะจบอะ เพราะว่าเหมือนเหมือนกลัวเจ็บอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่เขาก็งงว่าเอ๊ยยังไม่ได้ทำอะไรให้เลยอย่างเงี้ย แต่เพื่อนๆจะมี ดูเหมือนเพื่อนๆปกป้องตัวเองอะค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วอะการปกป้องเนี้ยกำแพงที่ปกป้องเพื่อนๆอยู่อะมันคือความกลัวกำแพงนั้นมันชื่อว่าความกลัว นะคะ มันไม่ใช่ กำแพงแห่งการ รักตัวเอง ถามว่าแต่ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆไม่มีการรักตัวเองเลยนะเพื่อนๆมีเพื่อนๆถึงจะปกป้องตัวเองไง แต่เพียงแต่ว่ามัน มีความกลัวเป็นเกราะอยู่อะค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราสลายตรงเนี้ยไปไม่ได้อะ เพื่อนๆจะรักตัวเองแบบ แบบไม่กล้าให้โอกาสตัวเองอะค่ะ ไม่กล้าให้ตัวเองได้ก้าวไปเติบโต หรือแม้กระทั่งว่า ตัวเพื่อนๆเองเนี่ย จะจะก้าวไปสู่สิ่งใดสักสิ่งหนึ่งอะเพื่อนๆยังมีความรู้สึกว่า กลัวไปกระทั่งว่า แม้คนคนนั้นไม่ได้มาสร้างความสัมพันธ์อะไรนะเพื่อนๆก็รู้ว่าอ่ะเขาไม่ได้มาคิดจะคบมาจีบมาอะไรแต่เป็นเพื่อนกันนี่แหละ แต่พอเพื่อนๆจะคบเขาแบบเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรเพื่อนๆจะกลัว ว่าเพื่อนๆจะเจอคนแบบนี้อีกเจอคนแบบที่เคยผ่านมาอีกอย่างเงี้ยมันเลยสร้างความเจ็บปวดเพราะว่า เพื่อนๆบางพลังงานต้องบอกว่าความเจ็บปวดที่เพื่อนๆเจออาจจะไม่ได้แค่ความเจ็บปวดในความสัมพันธ์ของการของคนรัก แต่ เป็นความสัมพันธ์อื่นด้วยค่ะ ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวความสัมพันธ์ของเพื่อน อย่างเงี้ย มันเลยเหมือนตอกย้ำอ่ะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเพื่อนๆดูนะถ้าเพื่อนๆเจอกรณีแบบเนี้ยอยู่เรื่อยๆอ่ะ นั่นเห็นไหมว่าเพื่อนๆไม่ปล่อยใจตัวเองไงคะ ไม่ปล่อยให้มันจบ พอเราไม่ปล่อยให้มันจบอ่ะเราดึงพลังงานเนี้ยค่ะ เราจึงเจอในรูปแบบต่างๆในคนต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเราทั้งๆที่พลังตัวตนของเพื่อนๆอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น The World เก้าเหรียญ อ่า Strength นะคะ เพื่อนๆมีแล้วก็ อ่า The Emperor เนี่ยค่ะคือเป็นพลังงานที่มีความหนักแน่น เป็นพลังงานที่ ในขณะเดียวกันก็มีความอ่อนโยนเนี่ยมีเก้าถ้วยด้วยมีความอ่อนโยนนะคะมีความหนักแน่นมีความจริงใจ มีพลังแบบ ที่งดงามอยู่กับตัวเอง แต่มันติดตรงเรื่องของความกลัวเท่านั้นเอง เนาะ เพื่อนๆคะ เพื่อนๆอย่า อย่าติดป้ายตัวเองอะไปในทางลบ เพื่อนๆอย่ากำหนดตัวเองในบางเรื่องในบางกรณี โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ เพื่อนๆอย่าไปติดป้ายมันว่า เนี่ยเดี๋ยวมันต้องเกิดเรื่องลบอีก เดี๋ยวมันจะต้องแบบมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นอีก เดี๋ยวคอยดูนะ ถ้าเราคบไปสักพักหนึ่งนะ เขาจะต้องทำร้ายเราอีก ไม่เอาเราออกมาแล้วรักตัวเราดีกว่า แต่ตรงนั้นล่ะค่ะ มันคือแรงดึงดูด เนาะ ที่เข้ามาทำร้ายเราอ่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเลยต้องปล่อย ถ้าเพื่อนๆจะเป็นอย่างหนึ่งดาบ นั่นหมายความว่าเพื่อนๆต้องกล้าตัดจบ กับความเจ็บปวดตรงนั้น และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆปล่อยได้เมื่อไหร่ เพื่อนๆจะรู้สึกเลยว่าโหมันแบบ ทำไมเราไม่ปล่อยตั้งนานแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเพื่อนๆคะ ต่อให้ ถ้าวันหนึ่งอะ เรา เราบอกว่าเราปล่อยแล้ว เรา เราไม่คิดตรงนี้แล้ว เราไม่เอาความเจ็บปวดของคำพูดของใคร วาจาของใครมาทำร้ายมาทิ่มแทงเราแล้ว แต่พอเราปล่อยแล้ว อ่ะ วันหนึ่งเราไปเจอ แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าการปล่อยของเพื่อนๆได้เนี่ย มันจะทำให้ต่อให้เพื่อนๆเจออะ เพื่อนๆก็รู้ไงคะว่าเพื่อนๆปล่อยได้ มันจึงไม่ฝังอยู่ในจิตในใจของเพื่อนๆค่ะ มันจะปล่อยได้เร็วมาก เพราะว่า มันไม่มี เรื่องลบอยู่ใน ในความคิดของเพื่อนๆแล้วอะ เพื่อนๆรู้แค่ว่า ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นอีกก็แค่ปล่อย แล้ว ก็จบ เราก็มาเป็นเดอะสตาร์ มาเป็น มาเฉิดฉาย มาโดดเด่น มาโด่งดัง มาสร้างตัวตนที่งดงามต่อไปได้ อย่างเงี้ยค่ะ เนาะ เราไม่ต้อง แล้วก็ไม่ต้องโทษตัวเองนะคะ ไม่ต้องเอาสิ่งต่างๆ คำพูดของเขามาตัดสินว่าเราเป็นแบบนี้แล้วเราก็นั่งโทษตัวเองว่าการที่เรากลัวเนี่ย เพราะว่า เรากลัวว่าเราจะเป็นอย่างนั้นจริงไหม อย่างที่เขาพูด เช่นเขาบอกว่า เธอมันไม่ดีพอ ไอ้คำว่าไม่ดีพอนี่คือ มันคืออะไร จริงไหมเพื่อนๆ เรายังดีพอที่เขาต้องการอย่างนั้นเหรอ ก็ ถ้าเขาไม่รักเราอะ ทำยังไงก็ไม่ดีพอค่ะ แต่ถ้าเขารักเราอะ ต่อให้เรามีข้อเสีย เรายังดีพอสำหรับเขาอยู่เลย เพราะฉะนั้นแล้วคำว่าคำพวกนี้ค่ะเพื่อนๆ อย่าเอามาเป็นบ่อนทำลายตัวเอง อย่าเอามาโทษ อย่าเอามาติดป้ายกับตัวเองว่าเรามันเป็นอย่างนี้ เรามันเป็นอย่างนี้ เนาะ ในเมื่อพลังงานของเพื่อนๆน่ะ เป็นพลังงานที่ดีมากนะคะ แค่เพื่อนๆตัดเนี่ย อะไรที่เป็น toxic นะคะ อะไรที่เป็นแบบด้านลบๆอ่ะ เพื่อนๆแกะพันธนาการนั้นออกเลยค่ะ ก้าวออกไปจากความกลัวตรงนี้ จากสิ่งที่เพื่อนๆไม่รู้ตัวนะว่าเพื่อนๆเชื่อไปแล้วอะว่าเขาว่าเราไม่ดีเราก็ไปเชื่อเขา ซึ่งจริงๆแล้วดูสิคะ ไพ่แต่ละใบที่ออกมาปรากฏเป็นตัวตนของเพื่อนๆอะ มีแต่ความงดงามทั้งนั้นเลย เพื่อนๆแค่ติดผัดนี้เท่านั้นเอง ซึ่งมันเป็นความรู้สึกของเขาที่มีกับเรา มันไม่ใช่ความจริงที่เราเป็นค่ะ ความจริงที่เราเป็นน่ะ เรายังงดงามได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ตัดจบตรงนี้ เพื่อนๆจะดึงดูดพลังงานนี้เข้ามาสู่ตัวเอง แล้วมันจะสร้างความเจ็บปวดให้กับเพื่อนๆนั่นแหละค่ะ ตัวเขาน่ะไปไหนแล้ว แต่เรายังเจ็บอยู่กับคำของเขาอยู่ มันไม่คุ้มค่าเลยค่ะเพื่อนๆ เนาะ อย่าเอาเวลาที่เรามีอยู่เนี่ย ไปเสียกับตรงนี้เลย เวลามันมีค่ามากค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่เรามีอยู่ ที่เป็นของเราเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเราใช้ไปกับประโยชน์ ใช้ไปกับความคิดดีๆ ใช้ไปกับพลังงานดีๆ ใช้ไปกับความสุขนะคะ ใช้ไปกับการปลดปล่อยปล่อยวาง ไอ้เรื่องไม่งดงามเราปล่อยไปเลยค่ะนะคะ เนี่ยเพื่อนๆน่ะมีพลังแห่งบุญเห็นไหม ชอบสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี และเพื่อนๆก็มีพลังแห่งความเมตตาด้วยนะ เรามาดึงดูดพลังตัวอย่างดีๆด้านต่างๆเหล่านี้มาไว้กับตัวเราดีกว่าค่ะ ให้นึกว่าเออเราเป็นคนที่มีจิตใจงดงามนะ วันนี้เราไปทำบุญนะ เรานึกถึงบุญที่เราได้ทำนะคะ อย่างเช่นว่าอาจเพื่อนๆอาจจะทำบุญกับ อ่าสรรพสัตว์ สมมติว่าเพื่อนๆเนาะ อ่าให้ซื้ออาหารให้สุนัขหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เอาเป็นเรื่องง่ายๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆลองคิดดูดิ มันกินอาหารอย่างอร่อยอร่อย ดูมันมีความสุขนะ เอ่อ น้องหมาที่เราให้เขาจะได้มีชีวิตคุณภาพชีวิตที่เติบโตขึ้นไปอีก มีพลังที่ดีในชีวิตอย่างเงี้ย คือเราเห็นแล้วเรามีความสุขอะ แล้วเราก็เอากลับมาทบทวนก่อนนอนก็ได้ค่ะว่า วันนี้เราได้ทำดีอะไรไปบ้าง เราลองเช็คตัวเองนะคะ เช็คความรู้สึกตัวเองว่าที่เราทำดีเนี่ย เอ่อ มีอะไรบ้าง ส่วนเรื่องที่เราอาจจะผิดพลาดหรือทำพลาดไป เราแค่มารับรู้ เราดูเพื่อที่จะแก้ไขและปรับปรุงค่ะ นะ ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆจะดึงแต่สิ่งดีๆ แต่ไอ้เรื่องที่เราผิดพลาดเนี่ย คือไม่จำเลย ไม่ ไม่เอามาแบบใส่ใจเลย มันก็เอามาใส่ใจค่ะ คือนำมาใส่ใจแต่ว่าปล่อยผ่านเป็น ไม่ เอามาใส่ใจเพื่อที่จะไม่ทำซ้ำๆ ไม่ทำผิดอีกนะ กับนำสิ่งไม่ดีมาคิดเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองไปในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เราจะได้ และเราก็ให้อภัยตัวเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นเป็นการทำผิดต่อคนอื่น เราก็ขอโทษเขาเนาะ เราจะได้ผ่านกระบวนการคิดอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆ พลังเราก็จะดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาหาตัวเรานะ เดี๋ยวเรามาดูนะเนี่ยค่ะ ปล่อยผ่านเลยเดินออกจากความทุกข์ไปนะคะ ไม่ต้องมาคิดอะไรเนี่ย อยู่กับพลังงานแห่งความสุขเป็นควีนถือถ้วยนะคะ แล้วก็เห็นไหมว่าเป็นคิงถือไม้นะคะ เพื่อนๆมีโอกาสจะเติบโตนะ ในการงาน ถ้าเกิดโฟกัสเรื่องงานเรื่องอะไรเพื่อนๆก็โฟกัสไปนะคะ คืออ่าพลังชีวิตของเพื่อนๆน่ะดีอยู่แล้ว พอก้าวก้าวเหมือนกับว่าปลดปล่อยอะค่ะ ปลดปล่อยพลังที่ไม่ดีออกไปเนี่ย เพื่อนๆจะได้แบบเหมือนถูกฮิวใจอะ เพื่อนๆก็จะมีความสุข อ่า มีพลังที่ดีในการดำรงชีวิต มีพลังที่ดีในการทำการงานเนี่ยเติบโตด้วยนะ ถ้าหวังเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรมีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยหวังเติบโตในธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสได้เติบโต เห็นไหมเป็นคนที่มองการไกลนะคะ ก้าวไปสู่ความเติบโตเลย แล้วก็ไม่แน่นะคะ ความรักดีๆจะเข้ามา The Lover ขึ้นค่ะ เป็นความรักดีๆนะ และคนที่จะเข้ามาแนวโน้มนะคะ แนวโน้มละกัน แนวโน้มอนาคต คนที่จะเข้ามาเป็นคนที่มีความมั่นคงด้วย มีความมั่นคง มีความจริงใจ เป็นคนที่ อ่า มี มีความมั่นคงในการงานนะคะ ในการงานในการดำเนินชีวิต แล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ ดูเป็นผู้ใหญ่ ดูแบบเป็นผู้นำได้ด้วยนะคะ เป็นผู้นำที่ดีนะ ถ้าอนาคตนะ แต่เพื่อนๆต้องปลดปล่อยพลังงานที่นั่นไปก่อน อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม ดูเหมือนเพื่อนๆเป็นคนมีเสน่ห์นะ มีแบบว่าความรักเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เนี่ย อะไรที่หลบซ่อนอยู่ในใจอ่ะ เอาออกไปซะนะ ที่มันฝังอยู่ในใจเราอะค่ะ เนี่ยเหมือนดาบเนี่ย เอาออกไปซะนะ ไม่ต้องมาอยู่กับจิตกับใจเราแล้ว คำพูดอะไรต่างๆของคนอื่นน่ะ อย่าให้มีผลกับเราจนถึงตอนนี้ เพราะว่าบางพลังงานนะเพื่อนๆ มีผลกับเพื่อนๆมาเนิ่นนานมากอะค่ะ มันเนิ่นนานมาก ปลดปล่อยนะคะ ปลดปล่อยออกไป แล้วเพื่อนๆจะได้ความรักที่ดี มีพลังชีวิตที่ดีกับตัวเองนะ การงานก็เติบโต โอกาสที่จะมีความรักเข้ามานะคะ เป็นรักครั้งใหม่ที่หนักแน่นมั่นคงเนี่ย จะมีโอกาส แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มองด้านนี้ ก็ ก็ยังไม่ต้องโฟกัส เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตด้วยนะคะ คือให้เพื่อนๆโฟกัสที่การดูแลตัวเอง ดูแลจิตใจตัวเอง ปลดปล่อยพลังงานที่ไม่งดงาม แล้วก็ได้รู้ได้เห็นว่าการที่เรายึดติดกับคำพูดของใครบางคน กับความเจ็บปวดในคำพูดเนี่ย มันส่งผลเสียต่อการดำเนินชีวิตต่อจิตใจของเพื่อนๆขนาดไหน เมื่อเพื่อนๆเห็นผลเสียแล้วอะ เพื่อนๆ มันคุ้มค่านะ ถ้าเพื่อนๆจะปล่อยออกไปอะ เพื่อจะดึงพลังงานที่ดีๆกลับมานะคะ ก็คือบางทีอะเพื่อนๆอาจจะต้องเลือกที่จะให้อภัยค่ะ ให้อภัยสิ่งที่เกิดขึ้น ให้อภัยกับคนที่เคยกระทำไม่งดงามกับเรา แล้วก็ให้อภัยตัวเองที่เคยคิดไม่ดีหรือว่านำดึงดูดพลังงานที่ไม่ดีออกมา ไม่สายไปนะคะเพื่อนๆ เราสามารถจะกลับมารักตัวเองได้ค่ะ เรายังมีเวลาอีกนะคะ แล้วก็แต่ว่าควรจะใช้เวลาที่มีอยู่เนี้ยไปอย่างรู้คุณค่า ไปอย่างสร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเองจะดีกว่านะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็อ่าน อ่า อ่านไพ่มาให้เพื่อนๆเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะที่ติดตามคลิปกันมาจนจบนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าการที่เพื่อนๆคอมเมนต์อะไรที่เป็นเรื่องราวดีๆอ่ะ แหม่มเชื่อนะว่าพลังงานดีๆอ่ะจะสะท้อนกลับไปที่ตัวของเพื่อนๆเองค่ะนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ เป็นช่องใหม่นะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีพลังชีวิตที่ดีค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ